ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวเกี่ยวกับดารานักแสดงคนดังค่อนข้างเยอะ
ครับ
มากๆ หลายคนก็เดินเข้าเรือนจำไปแล้วนะฮะล่าสุดมีอีกหนึ่งเคสนะครับที่มีคนดังเป็นอดีตผู้บริหารคลินิกความงามชื่อดังออกมาแฉ ว่ามีดาราดังคนหนึ่งเนี่ยไปรีดเงิน 20 ล้านบาท
โห
ซึ่งดาราคนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นประเด็นข่าวอยู่ในตอนนี้ หรือเคยเป็นอยู่ในอดีต หรือเป็นใครนะครับ
อืม
แล้วดาราคนนี้เนี่ยไปเรียกเงินจากน้องชายเขาอีก 68 ล้านบาท อ้างว่าเคลียร์กับผู้ใหญ่ได้
โอ้โฮ
วิ่งเต้นคดีได้ สุดท้ายน้องชายเขายอมจ่ายไป 5 ล้านบาท แต่ที่บอกเคลียร์ได้อะ
เป็นไง
เคลียร์ไม่ได้
อ้าว
แล้วดาราคนนี้ก็เงียบหายไปเฉยๆครับ
ครับเห็นกรณีของดาราท่านหนึ่งนะครับ ที่ เรียกรับเงิน ดิไอคอน 20 ล้านนะครับ บอกด้วยนะครับว่าให้เอาเงินไปคืนน้องพี่ด้วยนะครับ 5 ล้านที่ไปเรียกรับเงินว่าจะมีผู้ใหญ่ช่วย แล้วก็ไปรังแกเขานะครับ ถ้าไปคืนก็จะ ไม่พูดถึงนะครับ ยังไงก็ ไปคืนด้วยนะครับ จะรอฟังนะครับ คืนแบบเงียบๆก็จบกันนะครับ 5 ล้านนะครับ กับสอเสือครับ อย่าลืมไปเคลียร์ให้จบภายใน 7 วันนี้นะครับ
นี่ฮะนี่เป็นคลิปที่คุณเอก ณกรณ์นะครับนักธุรกิจชื่อดังและเป็นอดีตผู้บริหารคลินิกเสริมความงาม
ดาราท่านหนึ่งนะครับ
ออกมาแฉว่ามีดาราคนหนึ่งที่กำลังเป็นข่าวโด่งดังกรณีเรียกรับเงินดิไอคอน 20 ล้านบาท
ที่ เรียก รับเงิน ดิไอคอน 20ล้านนะครับ บอกด้วยนะครับว่า
เคยไปเรียกรับเงินน้องชายเขาสูงถึง
ให้เอาเงินไปคืน น้องพี่ด้วยนะครับ 5 ล้าน
68 ล้านบาท
ที่ไปเรียกรับเงินว่าจะมีผู้ใหญ่ช่วย
เพื่อให้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องคดีความ
แล้วก็ไปรังแกเขานะครับ
โดยในขณะนั้นเนี่ยน้องชายเขายอมจ่ายนะแต่ไม่ได้จ่าย
ถ้าไป
68 ล้านนะฮะ
คืน ก็จะ
จ่ายไป 5 ล้านบาท
ไม่พูดถึงนะครับ
สุดท้ายไม่มีความคืบหน้า
พี่ว่าจะโทรไปหาเราหลายครั้งแล้วแต่ก็ยุ่งๆแล้วก็
แล้วดาราคนนั้นก็เงียบหายไปเลย ตัวเขาที่ออกมาอัดคลิปเนี่ย
ไม่ได้อยากคุย เพราะว่าน้องก็บอกว่าช่างมันเถอะเสียไป 5 ล้านก็เสียไปแล้ว
คืออยากให้ดาราคนนี้เอาเงิน 5 ล้านไปคืนกับน้องเขา
พี่ก็
แม้ว่าน้องเขาไม่อยากจะ
ไปเคลียร์ช่วย เพราะว่า
ให้มีเรื่องกระทบกระทั่งกันทั้งสองฝ่ายแต่ตัวเขามองว่ามันไม่สมควร
ถ้าไม่ผิดเราก็ช่วย นะครับ ไม่ผิดยอมรับผิดก็จบ
คุณเอาไป 5 ล้านน่ะ
ยังไงก็
แล้วคุณไม่ทำอะไรเคลียร์ให้ก็ไม่ได้
ไปคืนด้วยนะครับ จะรอฟังนะครับ
ซึ่งคุณเอกบอกด้วยนะครับว่า
คืนแบบเงียบๆไปคืน
ส่วนตัวมีการเก็บหลักฐาน
น้องพี่ด้วยนะครับ 5 ล้าน
เป็นไฟล์ข้อมูลค่อนข้างครบอยากให้ดาราคนนี้เอาเงินมาคืนเงียบๆก็ได้หรือ
ที่ไปเรียก ก็ คนถามมาเยอะเลยใน inbox แต่จริงๆอ่ะ
inbox มาคุยส่วนตัวก็ได้ครับ
ร่วมกับพอพานนะครับไม่ใช่สออย่างที่บอกนะครับก็ เอาเงินไปคืนเขาติดต่อมาได้ แล้วก็ จริงๆพี่ก็ไม่อยาก จะมานั่ง ต้องมานั่งอธิบายต้องมานั่งอะไร แต่บังเอิญเขาก็เก็บไฟล์เก็บข้อมูลไว้ค่อนข้างครบ ซึ่งเรื่องนี้เขาเคยมาปรึกษาพี่แล้ว แล้วก็ ไม่อยากให้กระทบอะไรมากทั้งสองฝ่าย แต่พี่ว่ามันไม่ควรอ่ะ ไม่ได้เรียก5ล้านนะครับ จริงๆเรียก68ล้าน68ล้านนะครับ แต่เขาไม่ได้มีเงินให้อะไรเงี้ย ให้ไปก่อน5ล้าน
โอ้โหเนี่ยเรียก 68 ล้านนะครับทีนี้ประเด็นเรื่องของการเรียกรับเงินเนี่ยทีมข่าวก็เลยไปตรวจสอบดูนะเอ๊ะมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรหรือเปล่า
ครับ
ก็ไปเจอว่าเนี่ยฮะเมื่อวันที่ 16 มกราคมปีที่แล้วครับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพร่วมกับตำรวจบุกจับคลินิกเสริมความงาม 5 แห่งใช้ซิลิโคนเถื่อนมูลค่ารวมกว่า 2,900,000 บาทต่อมามีข่าวนะฮะมีข่าวว่ามีดาราดังคนหนึ่งอาสาออกมาเคลียร์กับผู้ใหญ่ให้แต่สุดท้ายก็เคลียร์ไม่ได้ส่วนดาราคนนี้ก็เงียบหายไปนะครับเดี๋ยวรอตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วถ้าเป็นคนคนเดียวกันกับที่มีข่าวในขณะนี้เนี่ย ผมว่าคงต้องออกมาชี้แจงแล้วแหละ
อืม
ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอย่างไรหรืออยากจะชี้แจงอีกมุมก็ได้ว่า
ครับ
สิ่งที่คุณเอกพูดเนี่ยมันไม่จริงไหม
อา
หรือมันมีอะไรคลาดเคลื่อนเพื่อความเป็นธรรม
ครับ แต่ถ้าเกิดการหายตัวไปเลยยิ่งทำให้มีคำถาม
ใช่ไหม
และมีข้อสงสัยมากขึ้นนะครับคุณผู้ชม
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ